สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับทีมงานช่างเพชรเนาะ ปรากฏว่าทีมงานช่างเพชรไม่มีเวลาทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะครับ ช่วงนี้ งานยุ่งมากๆเลยครับ ตอนนี้ทีมงานช่างเพชรก็ ทำโครงสร้างของโรงงานโรงงานชำแหละไก่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเทพื้นเชื่อมโครง เทพื้นไปก็ขึ้นโครงไปนะครับ แบ่งหน้าที่กัน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เทพื้นเสร็จ ทีมงานก็ใช้พ็อกเก็ตหิ้วเทนะ เพราะว่า ตัวหางซีแพคมันส่งได้ไม่ถึง ต้องใช้พ็อกเก็ตหิ้วเท ใช้บริการเครนของวิโรจน์ครับวิโรจน์เครน ก็เครนเขาคิด ค่า ค่าแรงเขาก็วันละ เจ็ดพัน บาทนะครับ ทีมงานก็ ใช้บริการมา หลายครั้งแล้วนะฮะ ก็ถือว่า บริการดีไม่เลว จุดนี้ก็เป็นทีมงานของบอยเลอร์ครับขึ้น ขึ้นโครง หลังจากเชื่อมประกอบใส่แปรเสร็จก็หิ้วขึ้นแล้วฮะ จุดนี้ความสูงก็ประมาณเก้าเมตร เสาสูงเก้าเมตรนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นความสูงสิบสองเมตร ใช้เครนสองตัวนะป้องกันการ เวียงซ้ายเวียงขวาเนาะ เครนสองตัวก็สบายๆนิ่งๆขึ้นไป ทีมงานบอยเลอร์ก็เป็นทีมช่างที่อยู่บริเวณนี้นะฮะ มารับงานต่อจากเถ้าแก่ ส่วนตรงกลางก็เป็นทีมงานช่างเพชรนะฮะ เป็นตัวคานโรงเชือดไก่ ตอนนี้ก็จะขึ้นโครงช่วงกลางนะฮะ โครงนี้ก็ความกว้างก็สิบสองเมตรห้าสิบ มีปีกข้างละสองเมตรนะฮะ ความยาวก็ห้าสิบห้าเมตร ตอนนี้กำลังใช้สลิงเกาะนะครับใช้โซ่เกาะเพื่อที่จะดึงขึ้น ก็ใช้เครนสองตัวเหมือนเดิมนะฮะ ใช้สลิงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ